ทุกคน วันนี้จะมาเยียะน้ำยาขนมเส้น ต้มไก่ไว้ อันนี้จะใส่พริกแห้ง ทุกคน ตี้ต้มพริกแห้งเข้าไปตวยเนี่ย เพราะว่าเฮาจะบ่ไปซื้อพริกสำเร็จ ทีนี้เฮาก็จะใส่พริกออกมา มาต๋ำ วันนี้จะบ่ปั่น จะทำแบบหยาบๆ เพราะว่ามันฮู้สึกว่าปั่นแล้วมัน เฮากิ๋นเอง บ่ได้กิ๋นหลายคน ทำกิ๋นในครอบครัว ก็จะต๋ำเอา แล้วก็ในครกนี่ก็จะมีกระชาย หอมแดง กระเทียม ต๋ำเครื่องแล้วทีนี้เฮาก็จะเอาจิ๊นมา เอาไก่มาใส่ อันนี้ไก่นี่เอาแต่เนื้อมันเน่อ บ่ต้องเอาอะหยังมันนะ เอาแค่เนื้อเลย แล้วก็จะต๋ำ ต๋ำแล้วทีนี้เฮาก็จะไปเคี่ยวกับน้ำกะทิอะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนตอนต่อ ทุกคน น้ำยาจะลำหรือบ่ลำอยู่ตี้ก๋านเคี่ยวกะทิเด้อ ถ้ามันแค่นี้ อันนี้มันแตกมันแล้วนะ แต่ว่าแค่นี้ยังบ่พอนะ เพราะว่าก๋านตี้แตกมันแค่เนี้ย เวลาเฮาเอาเครื่องลงไปใส่เลยอะ มันจะทำหื้อน้ำยาขนมเส้นเฮาอะ มันเสียง่าย ถ้าเฮาบ่ได้อุ่นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นก๋านเคี่ยวกะทิอะสำคัญ อันนี้คือเป๋นสูตรตี้แม่ย่าสอนมานะ เปิ้นสอนหื้อเคี่ยวกะทิแบบ มันต้องแตกมันแต๊ๆ อะ แตกออกแบบหันน้ำมันเลยอะเจ้า แล้วก็เฮาก็เอาเครื่องใส่ แล้วทีเนี้ยมันก็จะทำหื้อน้ำยาเฮาลำ แล้วก็เถิงเฮาบ่ได้อุ่นบ่อยอะ มันก็จะบ่เสีย แล้วเฮาก็จะเอานี่ใส่ นี่คือแตกมันแล้วนะ แบบนี้เลย หื้อมันแตกแบบเดือดๆ เลย เอาไปเลย นี่ก็เคี่ยวอันนี้มันหอมๆ พอมันหอม พอมันหอมปุ๊บ เฮาก็จะเอากะทิตี้เหลือ เอามาใส่หมดเลย แล้วก็เอาน้ำมาใส่ ทีนี้พอหอมแล้วเฮาก็จะเอากะทิตี้เหลือใส่หมดเลย นี่ก็เหมือนกั๋นนะทุกคน นี่ก็เคี่ยวมันแตก แตกมันเหมือนกั๋นเลย คนดูไปด้วยนะ นี่ก็มันคนเหมือนกั๋นนะทุกคน เพราะว่ามันจะไหม้ มันจะไหม้หม้อ นี่เฮาก็เอานี่ใส่หม้อเลย แต่อันนี้ก็คงต้องเคี่ยวจ๋นแตกมันเหมือนกั๋น แต่ว่าให้มันเดือดจ๋นน้ำมันกระเด็น ให้น้ำมันเสียหม้อ ทุกคน เฮาจะมาปรุงต๋อนนี้นะ ต๋อนตี้แบบเริ่มแตกมันละ อันนี้คือน้ำตาล ใส่นี่เลย บ่ฮู้มีกำไปเอา เพราะว่าทำบ่อยๆ ก็เอา บ่ชอบหวานก็ต้องใส่เยอะ เพราะว่าโดยส่วนตัวใส่ ถ้าเป็นข้าวก็ชอบหวาน บ่ว่าจะเป๋นผัดเป๋นทอดหรืออะไรก็ตามก็ชอบหวาน ก็จะใส่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือตี้ขาดได้นะ ผงนัวจ้า ใส่น้อยใส่น้อย ใส่หลายใส่หลายเด้อ ใส่ไป เกลือ เกลือนี่บ่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าคือเฮาใส่